จัดแสงการทำงานได้ง่ายขึ้นหลากหลายขนาดให้เลือกใช้กับ Nanlite All Compact Slim Soft Light LED Panel สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิมอีกเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะพาทุกคนมารู้จักกับไฟสตูดิโอจาก Nanlite นะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้เองนะคะ ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงใช้งานง่ายแค่ไหนเราไปทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ Nanlite All Compact Slim Soft Light LED Panel มีทั้งหมด 6 ไซส์ให้เลือกใช้ตั้งแต่ 20 24 40 68 100 และ 200 วัตต์ เขาจะมีไฟให้เลือก 2 แบบ แบบแรกเป็นซีรีส์ธรรมดา ค่า CCT จะอยู่ที่ 5,600 เคลวิน และแบบที่ 2 จะเป็นแบบ Bi-Color ซีรีส์นี้สามารถปรับเคลวินได้ ค่า CCT อยู่ที่ 3,200 ถึง 5,600 เคลวิน เป็นแผงไฟที่ออกแบบมาบางเฉียบ แต่ยังคงให้ความสว่างดีเหมือนเดิม เหมาะสำหรับงานในสตูดิโอหรือสถานที่ที่มีพื้นที่จำกัด ทำให้เคลื่อนย้ายได้ง่าย ทำงานสะดวกตัวเดียวจบ ตัวแผงไฟ LED สร้างการกระจายแสงที่แม่นยำด้วยค่า CRI มากถึง 95 และค่า TLCI สูงถึง 97 ให้คุณภาพแสงที่ตรงกับความเป็นจริงสีไม่เพี้ยน และทุกรุ่นสามารถปรับค่าความสว่างได้ตั้งแต่ 0 ถึง 100 ตัวไฟหมุนปรับก้มเงยได้ถึง 180 องศา ไม่ว่าจะอยากได้แสงจากมุมไหนๆก็ไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป รองรับเกลียวน็อต 5/8 ง่ายต่อการประกอบ ด้านหลังมีตะแกรงที่ช่วยระบายความร้อนได้อย่างดีเยี่ยม และนี่คือ Nanlite All Compact Slim Soft Light LED Panel ที่มีหลากหลายขนาดให้เลือกใช้ ไม่ว่าจะแสงขาวแสงส้มก็ดีไปหมด ไม่ว่าจะเอาไปใช้งานกับงานไหนๆ บอกเลยว่าถูกใจสายงานสตูดิโออย่างแน่นอนค่ะ และสุดท้ายนะคะ หากมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม สามารถสอบถามพวกเราได้ที่เว็บไซต์ COB Media ได้เลยนะคะ